สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาถ่ายเบิ่งเพิ่นสร้างบ้านเนาะ
ครับ
เป็นบริษัทหยังจ้ะนี่
ของไอ้ดินเฮาครับ
ดินเฮา
ครับผม ดินเฮา
บริษัทดินเฮาว่าซั่นเพิ่นว่าสร้างบ้านรับสร้างบ้านเนาะ
ครับ
นี่เพิ่นกำลังจกเสาจกหลุม ฝังเสาเข็มบ่จ้ะ
ตัวนี้เป็นฐานครับ
เป็นฐาน
เป็นตอหม้อ
เป็นฐานตอหม้อเพิ่นว่า
หม้อ
เพิ่นกำลังจกเนาะ
ครับผม
นี่เพิ่นกำลังจกได้ สี่หลุมห้าหลุมแล้วละ
จกเลิกเติบอยู่2 เมตรพุ่นละ
จ้า จก2 เมตรว่าซั่น
ตัวนี้มันเป็นบ้าน หลังคา เอกชีพมันก็เลยบ่ได้รับหนักหลายบ่แม่นไอ้ที่แขกครับ
จ้า
ก็เลยบ่ได้ลงเข็ม
ก็หันหน้าหาท่านผู้ชมเดี๋ยวหันข้างว่าโอ้นี่
โอ้ย ได้กล้อง
หันข้างก็เจ้าสิว่าเอ้าผู้ละเมาคือจังอันหันตะข้างใส่เนี่ยก็ฝันผิดกันแท้เนาะวันนี้ บ่ได้ผิดกันนะจ้ามันอายกล้องเนาะมันบ่เคยเข้ากล้องเนาะ
ครับแม่น
อันนี้มันไปทั่วโลกจะไปฮอดต่างประเทศ
โอ้
ป้าเพิ่นก็เบิ่งอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยู่อัน เวลา บ่ได้ถามเพิ่นว่าอยู่ประเทศอิหยังเพิ่นก็เบิ่งด้วยกัน
เข้ากล้องเทื่อแล้ว
จ้านี่แหละเจ้า ผู้เพิ่นรับเหมาเนาะ บริษัทเพิ่นมาจก
เริ่มงานครับ
จ้าหาก็เริ่มงานเนาะหาก็เริ่มจก
เด็กเขาแล้วก็จะได้เข้ามาไอ้เรียนเฮ็ดตะกร้อ
จ้ะ มองหันเพิ่นก็เฮ็ดแม่นบริษัทนี่บ่จ้ะอยู่ทางถนนดำบ้านไส้สีนี่ไหม
จักเด้อครับตัวนี้ผม บ่ได้เฮ็ดมาผมเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดอยู่ ไอ้ หลังโลตัสพอเจริญแล้วก็ บ้านในดอนยานางแล้วก็หมองเนี่ยครับ
อ๋อ
ตามหลังตอนนี้
แสดงว่าคนละบริษัท
ครับผมคนละบริษัท
เพราะว่าบริษัทนั่นเพิ่นเฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดแล้ว
จ้ะ
เฮ็ดแล้วบางช่วง ปีกายนี่อยู่บ้านพระแฝก ครับอยู่บ้านพระแฝกแล้วไปหลังนึงเนี่ย มาลงทางที่ ทางไอ้
บ้านปลาแฝกส่วนบ้านทั้งพุ่นบ่หรือตีนบ้าน
มองไอ้นั่นครับมองหลังลงไอ้โรงงานนมนะครับ โรงงานนมจะเป็นสองชั้นอยู่
อันนี้เพิ่นเห็นอยู่บ้านหนองหิ่งเนาะ
อ๋อ
เสียเพิ่นไปบ้าน เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยติดต่อ
ครับผม
เพิ่นเห็นเฮ็ดบ้านโมเดิร์นนั่นอยู่อันบ้านสิริเจริญนะ
อ๋อ
บ้านหนองหิ่งนะ
ครับหนองหิ่ง
จ้าเพิ่นก็เลยอันไปเบิ่ง เพิ่นก็เลยสน
น้องเองผมบ่ได้เฮ็ดตัวนั้นมันจะเป็นช่าง อีกชุดหนึ่งมันเพิ่นมีหลายชุดอยู่ครับ
จ้า หั่นละ
หลายชุด
เพิ่นไปเห็นอยู่หั่นละเพิ่นเลยติดต่อมานี่เนาะ
ครับผมครับ
เสี่ยเพิ่นเลยติดต่อมาเฮ็ดบ้านเพิ่น
อ๋อ
บ้านเพิ่นนั่น มันร้าวเบิดแล้วพี่น้องหาก็ได้2
<chuckles>
ปีกว่า
ครับ
มันร้าวมัน บ่ได้เฮ็ด
ถ้าเป็น
จั่งซี้เนาะ
ครับมันก็เป็นมาตรฐานแล้วแต่ลูกค้าเพิ่นเลือกว่าสิเอา ลงตอม่อหรือลงเข็มก็แล้วแต่พื้นที่ดินบ้านเรามันก็ คันบ้านน้ำหนักบ่หลายก็ประมาณเนี้ยครับเฮ็ด footing ตอม่อขึ้นมาแล้วก็แล้ว
จ้ะ
ถ้าเป็นบ้านดินที่มันหลวมแหน่หรือมันเสี่ยงกับความทรุดเขาก็เพิ่นก็ลงเข็มครับลงเข็ม
นี่แหละมันสุดนี่แหละก็สิได้เฮ็ดใหม่ <laughs>
ก็ ครับ ถ้า เราขุดจนฮอดดินเก่าจั่งซี้ก็โอกาสทรุดก็บ่มีอะครับ นอกจากว่าดินมันเป็นเลนเป็น ดินบ่แน่นบ่หยังก็ค่อยลงเข็มแต่มันก็สิเป็นอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ตามที่ลูกค้าเพิ่นกับบริษัทเพิ่นคุยกันเอา
อืม
ผมก็บ่รู้เรื่องนำดอกผมก็มีหน้าที่เฮ็ดอย่างเดียว
<laughs>
<chuckles>
อันนี้เพิ่น
เฮ็ดตามคำสั่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบอกมาตามแบบตามแปลนก็เฮ็ดไปตามนั้น
จ้ะ อันนี้เพิ่น1,500,000
อืมครับ
ล้างตีนอยู่ซั่นเพิ่นว่า
ครับ
จ้ะเพิ่นว่า1,500,000ล้างตีนอยู่เลย ติดองค์ติดแอร์เพิ่นว่าสิย้ายแอร์เรือนเก่ามาใส่เพราะว่าอยู่หั้นมันบ่ได้อยู่เนาะ
ครับ อ๋อ
แอร์อยู่หั้นก็3-4โตนะ
มันบ่ค่อยได้ใช้ก็เอามาใส่ตรงนี้
เพราะว่าหลังนั้นมันทรุดฝ้าก็ทรุดแตกร้าวเบิดแล้วเพิ่งเฮ็ดได้2
ครับผม
ปีกว่าเนาะบ่ทันฮอด3 ปี
ครับผม
มันก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เนาะก็เอาไทบ้านเฮายกเสาแล้วก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
อา ครับ
มันก็เลยบ่ค่อยดีเนาะมันทรุด
เป็นบ้านเรา
จ้ะ
บ่ได้มีแบบมีแปลน
จ้ะ สร้างเหมาบ้านเฮานี่ล่ะ
บ้านเราก็ดีคือกันล่ะครับแต่ว่าคัน เฮ็ดในนามบริษัทมันก็เป็นมีแบบมีแปลนตามสเต็ป
มัน จ้ะ จ้ะ
ตามลงมา
อันนี้ก็ คือว่าล่ะมันเสียเงินหลายทอด <laughs>
<chuckles>
เสียเงินบ่น้อยเด้อจ้านี่เด้อ
ครับแม่นอยู่ดอก
เบิดหลายล้านอยู่เด้อนี่ก็ได้
คือเราเฮ็ดไปเรื่อยต่อไปเรื่อยเนาะครับมัน
จ้าเฮ็ดไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
ก็เพิ่มไปเรื่อย
มันเบิดหลาย หลายผัดบ่มาตรฐานบัดนี้บ่ทนก็เลยได้เฮ็ดใหม่เสียเงินอีกรอบ
ครับ อืมไคดอกมีเงินเฮ็ดอยู่
เฮ็ดไฟก็เสียรอบสองเฮ็ดเรือนก็เสียรอบสอง
อ๋อ ครับ
เฮ็ดไฟก็จ้างสองสร้างเสียอีกโอ้ยสนุกมีแต่แนวแน่นอน
โอ้ ธรรมดาล่ะครับลองผิดลองถูกนำ
ก็สิได้เฮ็ดรอบสองไฟนั่น จ้างเขาเจ้ามาติดแอร์ไฟช็อตเขาเจ้า
อ๋อ
เขาเจ้าเดินไฟจั่งใดบุ บ่มาตรฐานนะ
เดินไฟบ่มาตรฐาน บ่ได้ลงกาว
จ้า
ต้องลงกาวลง
มันรั่ว
ครับ แม่น
ดูดเพิ่นละนอนเอเลดอยู่
โอ้
โอ้ย เกือบ
ดีเนาะ ว่าเป็น ถ้าเพิ่นบ่นั่น
บ่เป็นหยัง แล้วฟื้นไวอยู่
ครับ
ก็เลยได้จ้างช่างไฟใหม่ บัดนี้มาเดินใหม่เฮ็ดใหม่อีก เสียอีกรอบสองอีก ก็เลย
อันตรายเด้อครับ โอ้ย
ก็เลย
เฮ็ดบ่เป็นระบบมาตรฐานเนี่ยอันตราย
บ่แม่นจั่งซั้น อันผู้อยากได้เงินนั่นเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าเป็นน่ะนะ
อ๋อ ครับ
ผู้รับเหมานั่น เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเบิด เพิ่นเดินเองเพิ่น
ผู้ลางคนเพิ่น
จ้า บัดนี้ไฟดูดแล้วบ่เชื่อ บ่เชื่อ ไผสิไปตั๋ว สนุกสิไปตั๋วเฮ็ดหยัง เฮาก็ย้านเป็นโทษคือกัน ไผสิอยากเสียเงินเนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็
นั่นล่ะครับ ผมเฮ็ดงานกันเด้อครับ
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ